ความฝันเราใหญ่ได้แต่เราต้องดูตัวเราเองด้วยว่าพร้อมสำหรับความฝันนั้นหรือยังความฝันมันไม่มีวันหมดอายุตราบใดที่เรายังซื่อสัตย์ในความฝันวันหนึ่งเดี๋ยวเราก็ได้ทำ ผมว่ามันเป็นธุรกิจที่คนในอยากออกคนนอกอยากเข้าอ่ะครับเชฟถูกป่ะ
เดี๋ยวเชฟจะพาไปไหนนะพาไปกินชาบูเหรอ
วันนี้จะพามาคุยกับเจ้าของร้านนี้ เจ้าของร้านนี้เป็นผู้ชายที่มีอะไรที่น่าสนใจมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าผู้ชายคนนี้มีแนวความคิดยังไง แล้วเขามีวิธีการบริหารร้านอาหารยังไงนะครับที่ทำให้ร้านอาหารเขาเนี่ยสามารถขยายได้ 6 สาขาภายใน 3 ปีนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับเขากัน วันนี้มานั่งกับพี่ชายผมแล้วมีหลายคนเนี่ยอยากทำธุรกิจร้านอาหาร พอพูดถึงธุรกิจร้านอาหารผมนึกถึงพี่คนแรกเลย วันนี้เลยอยากจะให้พี่มาให้ความรู้มาแชร์ประสบการณ์นะครับว่ามีแนวความคิดยังไงในการทำธุรกิจร้านอาหารพี่
ยินดีครับเชฟ
คำถามแรกเลยพี่เป็นสถาปนิกทำไมถึงมาทำร้านอาหาร
จริงๆก็ไม่ได้อยากมาทำร้านอาหารตั้งแต่แรกเพราะว่าเป็นคนทำอาหารไม่เป็นครับแล้วก็เป็นคนกินไม่ค่อยเก่งแต่ว่าเมื่อ6ปีที่แล้วเหมือนที่บ้านประสบปัญหาธุรกิจอะแล้วผมต้องเริ่มมาทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราก็มีเงินติดตัวอยู่ล้านหนึ่งอย่างเงี้ยเราก็ไปทำอะไรไม่รู้อะจะไปขายของออนไลน์เราก็ไม่เก่งจะไปทำอย่างอื่นเราก็ไม่รู้จะทำอะไร
อืม อืม
ช่วงนั้นผมได้มีโอกาสออกแบบร้านอาหารให้ลูกค้า
อืม
แล้วเราก็ชอบเรื่องการลงทุนเราก็เลยลองเคาะตัวเลขดูเฮ้ย น่าสนเว้ยธุรกิจร้านอาหารทำดีๆมันพอมีกำไรนะ
อืม
เราก็เลยคิดว่าอยากจะลองดูผมทำอาหารไม่เป็นแต่ผมชอบเรื่อง branding ผมเชื่อเรื่องในระบบ
อืม
ผมเชื่อว่าถ้าเราวางระบบให้ดีธุรกิจเราจะโตได้
อืม
พอคิดได้แค่นั้นแหละก็ซัดเลย
อืม
เริ่มเลย
เคยมีคนถามไหมว่าจบสถาปัตย์มาแล้วมาทำร้านอาหารไม่เสียดายวิชาที่เรียน
ตอนนั้นผมก็เปิดบริษัทออกแบบอยู่แล้วผมก็เปิดร้านอาหารคู่บริษัทออกแบบไปด้วยจนทุกวันนี้ผมก็ยังใช้ความรู้เรื่องการออกแบบมาทำร้านอาหารผมอยู่นะครับ
อ๋อ อืม อืม
จะบอกว่ามันเป็นประโยชน์มหาศาลมากการเรียนดีไซน์เนี่ยเขาไม่ได้สอนให้เราแค่ออกแบบให้สวยแต่สอนให้เราวิเคราะห์ปัญหาลูกค้าแล้วแก้ปัญหาให้ได้
อืม อืม
สอนให้เราคิดแตกต่างจากคนอื่น
อืม
ผมเอาสิ่งนี้แหละมาใช้ในการทำร้านอาหารก็เลยออกเป็นแบรนด์เพนกวินอีทชาบูที่มันดูไม่ค่อยเหมือนใครอะไรพวกเนี้ย
อืมเคยฟังมาว่าที่เลือกเพนกวินเพราะไม่ค่อยมีคนเกลียด
อย่างแรกเราไปวิเคราะห์ก่อนว่าไอ้ร้านอาหารญี่ปุ่นปัจจุบันที่คนกินเนี่ยมันมีอะไรเหมือนกันบ้าง
อืม
ชื่อเป็นภาษาญี่ปุ่นเหมือนกันฟอนต์รูปแบบเดียวกันใช้โลโก้สีแดงเหมือนกันเป็นพู่กันหวัดๆเหมือนกัน
อืม จำยาก อื
ถ้าผมทำเหมือนกับเขาผมก็ไม่มีใครจำได้ดิผมไม่รู้ว่ามันจะดีไม่ดีแต่ผมเลือกทำตรงข้ามกับเขาไปเลยดีกว่ามันเกิดเกิดเลยไม่เกิดก็จะได้รู้ไปชื่อเราก็เลยต้องคิดให้มันแตกต่างเราก็เลยคิดว่าเราจะเอาชื่อสัตว์เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของร้านเพราะว่าคนไทยมันรู้สึกดีกับสัตว์อะแล้วสัตว์ประเภทแบบเพนกวินเนี่ยไม่มีใครเกลียดเพนกวินแน่นอนแค่ฟังปุ๊บเชฟก็ยิ้มแล้วเฮ้ยเพนกวินน่ารักดี
อืม อืม อืม
ก็เลยเป็นที่มาของเพนกวินอีทชาบู
มีหลายคนที่อยากทำธุรกิจร้านอาหารแต่เงินมีน้อยอะมีเงินจำกัดอะจะเริ่มต้นยังไงดีพี่
ก็ทำน้อยสิครับมีน้อยก็ทำน้อยเท่านั้นเองความฝันเราใหญ่ได้แต่เราต้องดูตัวเราเองด้วยว่าพร้อมสำหรับความฝันนั้นหรือยังความฝันเราอยากจะเป็นเจ้าของร้านอาหารที่ต้องลงทุน5ล้านบาทแต่ตอนนี้เรามีเงิน 50,000 บาทเราก็ทำในแบบที่ 50,000 บาทเราทำได้ก่อนเราค่อยเก็บหอมรอมริบไปเรื่อยๆความฝันมันไม่มีวันหมดอายุครับเชฟ
อืม
ตราบใดที่เรายังซื่อสัตย์ในความฝันวันหนึ่งเดี๋ยวเราก็ได้ทำผมอยากทำธุรกิจหลายๆอย่างแต่ว่าเรายังไม่มีตังค์ผมมาทำร้านอาหารได้ก็ผมก็เก็บตังค์มาจากการทำธุรกิจออกแบบแล้วเราก็มาลงกับร้านอาหารแต่ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆผมบอกว่าเฮ้ยผมอยากทำธุรกิจร้านอาหารแล้วมันต้องใช้ตังค์ล้านหนึ่งอ่ะแต่ผมมีตังค์100,000แล้วผมก็เลยไปกู้หนี้ยืมสินคนอื่นเข้ามามันไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้องคุณอยากขายอาหารชาบูแบบผมแต่คุณมีเงินแค่
อืม อืม
30,000 บาทคุณก็ไปขายหมูปิ้งก่อนก็ได้คุณก็ทำชาบู
อืม
delivery ก่อนก็ได้ถูกป่ะชาบู
อืม
delivery เชฟต้องใช้อะไรอะเครื่องสไลด์ packaging หมดแล้วที่เหลือเชฟใช้อุปกรณ์ในบ้านหมดเลยทำไมจะเริ่มไม่ได้แล้วก็สร้างตัวตนในออนไลน์ไปเรื่อยๆสร้างฐานลูกค้าไปเรื่อยๆพอวันที่เงินเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆณวันนั้นเราก็ค่อยขยายออกมาเป็นหน้าร้านเล็กๆก็ได้ความฝันเราอยู่ตรงเนี้ยไม่จำเป็นต้องเดินก้าวเดินแล้วไม่ถึงความฝันค่อยๆเดินทีละก้าวก็ได้เหมือนกัน
พี่มีวิธีการบริหารจัดการเวลายังไงครับทำร้านอาหารด้วยแล้วก็มีหลายสาขา
ช่วงแรกๆที่เราทำร้านเราเข้าร้านทุกวันเพราะเราก็ยังไม่ค่อยเข้าใจระบบแต่พอเราเริ่มรู้ว่าระบบมีความสำคัญเนี่ยเราก็เริ่มคิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้งานบางอย่างที่เป็นงานรูทีนเนี่ยเราไม่ต้องไปดูแลให้คนอื่นดูแลแทนเราได้ไหมแล้วเราออกมาถอยภาพรวมมากขึ้นเราก็ค่อยๆวางระบบเรื่อยๆวางมาตรฐานการทำงานวางสูตรอาหารเรื่อยๆมีระบบการตรวจเช็คไปเรื่อยๆพอมันเริ่มทำได้เนี่ยพนักงานเราก็เริ่มดูได้ปัญหาที่เข้ามาถึงเราก็ยังมีไหมมีเราก็ยังต้องเข้าไปแก้อยู่แต่มันก็น้อยลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเราเปิดมา6ปีเนี่ยปัญหาที่มันเคยเกิดขึ้นมันซ้ำเดิมหมดเลยครับเชฟเราก็รู้แล้วปัญหานี้จะแก้ยังไงปัญหานี้จะทำยังไงเราก็มีคนที่มาดูแลเราเราก็มีเวลาออกไปหาความรู้มากขึ้นไปสร้าง
อืม
connection มากขึ้นไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆจากคนเก่งๆมากขึ้นรวมไปถึงออกไปแบ่งปันความรู้มากขึ้นเราก็มอนิเตอร์ในภาพรวมทุกวันก็จะมียอดขายอะไรขึ้นมาในมือถือเราก็จะมอนิเตอร์ดูสิ้นเดือนก็จะมาดูยอดโอเคเป็นยังไงต้นทุนเป็นยังไง food cost เป็นยังไงได้ตามที่เราโอเคหรือเปล่าแต่ระหว่างอาทิตย์อ่ะไม่ใช่เราไม่เข้าร้านเลยเรามีสุ่มเข้าสาขาไปเรื่อยๆอยู่แล้วโดยที่เราจะไม่ได้บอกพนักงาน
อืม อืม
เราไม่ใช่พนักงานประจำในทีมแต่เราคือเหมือนคนคอยมอนิเตอร์ภาพรวมมากกว่าครับมันก็เลยทำให้เราก
อ๋อ อืม็
แบ่งเวลาไปทำอย่างอื่นได้โดยที่ธุรกิจเราก็ยังเดินต่อไป
อืมทีนี้มันก็ต้องเป็นเรื่องของความไว้ใจด้วย
ไม่ค่อยอยากให้ทำร้านบนความไว้ใจอยากให้ทำร้านอยู่บนระบบมากกว่าเราไม่เชื่อใจเด็กคนไหนแต่ความไว้ใจไม่ได้ช่วยทำให้ธุรกิจเติบโต
อืม
เราก็เลยสร้างระบบขึ้นมาว่าพนักงานแต่ละคนมีหน้าที่ทำอะไรใครจะต้องเอาเงินสดไปฝากธนาคารในช่วงเวลาไหนวันไหนเราจะมีการกำหนดไว้จะเบิกเงินจะต้องทำยังไงจะจ่ายเงินซัพพลายเออร์ต้องทำยังไงเด็กที่อยู่หน้าร้านไม่ได้มีโอกาส
อืม
จับเงินจ่ายซัพพลายเออร์อะไรเลยเราแยกออกจากกันหมด
พี่ทำอะไรเยอะแยะมากมายเลยเคยทำอะไรผิดพลาดไหมแล้วพี่ทำยังไงกับสิ่งที่พี่ผิดพลาดไป
โอ้เชฟอย่าเรียกว่าเคยทำอะไรผิดพลาดไหมเรียกว่าไม่เคยทำอะไรไม่ผิดพลาดดีกว่าผิดพลาดหมดทุกอย่างที่เคยทำมาเอาเป็นว่าอะไรที่ร้านอาหารร้านหนึ่งสามารถทำผิดพลาดได้ผมว่าผมทำมาครบแล้วแหละเสิร์ฟอาหารผิดโต๊ะเส้นผมลงไปในอาหารเสิร์ฟอาหารช้าบริการไม่ดีแอร์รั่วไฟตัดไฟไหม้น้ำท่วมพนักงานทะเลาะกันในร้านพนักงานทุจริตลูกค้าโวยวายเจอหมดทุกอย่าง Delivery ของไม่ครบส่งหมูไปลืมเอาหม้อไปให้บางอันเอาหม้อไปให้ลืมเอาหมูไปให้เจอหมดเลยสิ่งที่เราทำได้อย่างเดียวครับยอมรับกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นแล้วก็ขอโทษคนที่ได้รับผลกระทบเยียวยาเขาแล้วก็เอาบทเรียนนั้นมาแก้ไขอย่าให้เกิดซ้ำสองถ้ามันเกิดซ้ำสองอีกเนี่ยแสดงว่ามันผิดที่ตัวเราละเราไม่เคยแก้ตัวเราแก้ไขอย่างเดียว
นะ นั่นหมายความว่าเวลามีปัญหาคือพี่พุ่งเข้าหาปัญหาเลยเข้าไปแก้เลย
ใช่ ใช่
เวลาลูกค้าไม่พอใจก็เข้าหาลูกค้าเลย
คือเราไม่ได้อยู่หน้าร้านตลอดแต่ว่าเราจะบอกพนักงานตลอดว่าเวลามีปัญหาอะไรให้เบอร์โทรศัพท์เจ้าของไปได้เลยแล้วบอกลูกค้าว่าเดี๋ยวขออนุญาตเจ้าของโทรไป หานะครับก็คือผมจะขอโทษด้วยตัวเองผมจะไม่ได้โทรไปเพื่อแก้ตัว
อืม
ลูกค้าไม่ได้ต้องการฟังคำแก้ตัว
ถามจริงๆธุรกิจร้านอาหารเนี่ยยังน่าทำไหม
ผมว่ามันเป็นธุรกิจที่คนในอยากออกคนนอกอยากเข้าอ่ะครับเชฟถูกป่ะคนนอกก็จะแบบโอ้ยทำร้านอาหารแล้วดีจังเลยโอ้ทำร้านอาหารแล้วเท่จังเลยเป็นเจ้าของร้านอาหารหลายสาขาทำไมธุรกิจร้านอาหารมันน่าสนใจเพราะมันเป็นธุรกิจที่อวดเพื่อนได้เชฟทำโรงงานเชฟอวดเพื่อนเหรอเฮ้ยมาโรงงานกูดิ
อืม ไม่ได้
เชฟทำบริษัทเอ้ยมึงมาบริษัทกูดิร้านอาหารใครมาใช้บริการเฮ้ยมาดิเรามีร้านอยู่สยามเฮ้ยมาดิเรามีร้านอยู่อโศก
อืม
มันดูเท่กว่าถามว่ากำไรหรือเปล่าคนทำดีๆก็มีคนทำไม่ดีก็มีแต่แฟกต์ความเป็นจริงมันโกหกเราไม่ได้อัตราอยู่รอดของร้านอาหารในเมืองไทยอยู่แค่
อืม
10% เท่านั้นฉะนั้นอีก 90% เนี่ยเขาล้มหายตายจากตลาดไปตลอดเวลาเชฟจะเห็นเชฟเดินไปถนนเส้นหนึ่งอ่ะปีนี้กับปีหน้าร้านอาหารไม่เหมือนกันเลย
อืมเปลี่ยนไปตลอด
มันก็มาแล้วไปถ้าเรามีความรู้ความเข้าใจมันก็ยังน่าทำอยู่แต่ถ้าเราไม่ได้เข้าใจในตลาดนี้เลยเราคิดว่าจะเข้ามาแล้วเก็บกำไรแล้วออกไปอ่ะไปทำอย่างอื่นคุ้มกว่าความเสี่ยงธุรกิจมันเยอะจริงๆ
แต่เราสามารถนำความรู้ในการทำธุรกิจร้านอาหารไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจอื่นได้ไหม
ได้คือธุรกิจร้านอาหารนะมันเป็นธุรกิจที่ทดลองอะไรแป๊บหนึ่งเห็นผลภายในวันรุ่งขึ้นเลย
อืม
เชฟคิด product ออกมาเชฟพัฒนา product ในเวลา1อาทิตย์เชฟทำโปรโมชั่นยิง ad หาลูกค้าลูกค้าทดลองมากินภายในเวลา2อาทิตย์2อาทิตย์เชฟรู้เรื่องแล้วว่ารอดไม่รอด
อืม
แต่ถ้าเชฟทำ product อย่างอื่นกว่าจะ R&D
อืม
กว่าจะจ้างโรงงานผลิตกว่าจะไปวางจัดจำหน่ายกว่าจะรู้ feedback ลูกค้าเชฟอาจจะใช้เวลาหลายเดือนฉะนั้นพอธุรกิจร้านอาหาร
ใช่
cycle มันเร็วแบบนี้การปรับตัวของเจ้าของมันต้องทำตลอดเวลา
อืม
มันทำให้มันมีการลองผิดลองถูกตลอดเวลาถ้าคุณสามารถเอาศักยภาพในการทำร้านอาหารของคุณไปทำธุรกิจอื่นได้คุณก็จะเป็นคนที่ปรับตัวได้เร็วกับตลาดวิเคราะห์ลูกค้าอยู่ตลอดเวลา
สุดท้ายเลยอยากให้พี่ต่อเนี่ยฝากอะไรถึงคนดูนิดนึงในช่วงที่แบบเป็นช่วงที่วิกฤตจริงๆของ
ยากลำบากแบบเนี้ย
ใช่
คือผมมองว่าตอนนี้ทุกคนเจอเหมือนกันหมดแหละจะมากจะน้อยก็แล้วแต่แต่ละคนแต่ว่าเราอาจจะโชคไม่ดีที่เราเป็น SME ที่เงินทุนไม่เยอะ เราไม่ได้มีเงินถุงเงินถัง
อืม
เราไม่ได้มีสายป่านที่ยาว เรามีเงินทุนที่น้อย ทีนี้เรามีเงินทุนที่น้อยเราจะทำยังไงล่ะ การมีเงินน้อยไม่ใช่เรื่องที่ผิด แต่การมีเงินน้อยแล้วคิดน้อยแล้วทำน้อยเป็นเรื่องที่ผิด
อืม อืม อืม
ฉะนั้นถ้าเรามีเงินน้อย สิ่งที่เราจะทดแทนเงินที่น้อยได้คือเราต้องทำเยอะ
อืม
เราต้องคิดเยอะๆเราต้องกล้าลองผิดลองถูก
อืม
คนที่ไม่ฉลาดคือคนที่ทำสิ่งเดิมๆแล้วคาดหวังผลลัพธ์ใหม่
อืม
ไม่มีทางเกิดขึ้น ถ้าเรารู้ว่าวันนี้เราทำเราไม่ work
อืม
แล้ววันพรุ่งนี้แล้วอีกวันหนึ่งเรายังเลือกทำแบบเดิม แล้วเราคาดหวังว่าวันหน้าผลลัพธ์มันจะดีขึ้นมันไม่มีทางเป็นไปได้
ศูนย์เวลา
อยากได้ผลลัพธ์ใหม่เราต้องเลือกเดินทางใหม่ๆ แล้วเราต้องทดลองไปตลอด
อืม
บางครั้งเราทดลองอย่างที่1อย่างที่2ไม่ประสบความสำเร็จ มันไม่ใช่หมายถึงว่าเราจะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้เลย
อืม
มันอาจจะต้องการกระบวนการทดลองที่มากพอเท่านั้น เราอาจจะประสบความสำเร็จในครั้งที่7ครั้งที่ 8 สุดท้ายมันทำให้เห็นว่าคนที่ประสบความสำเร็จ
อืม
ไม่ใช่คนที่ทำครั้งเดียวแล้วได้เลย
อืม
แต่คือคนที่ล้มแล้วลุกแล้วไม่ยอมแพ้แล้วทำต่อไปเรื่อยๆจนเจอทางของตัวเองมากกว่า ฉะนั้นถ้าเราอยากทำอะไรอ่ะสิ่งหนึ่งที่เราต้องถามตัวเองคือเรารักในสิ่งนั้นหรือเปล่า เราซื่อสัตย์ในความฝันของเราพอไหม ถ้าเราซื่อสัตย์ในความฝันของเรามากพอ ผมเชื่อว่าต่อให้เรามีเงินน้อยจะไม่ใช่อุปสรรคในการทำธุรกิจเลย
อืม
แต่มันจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของแรงบันดาลใจหรือ Creative Idea ใหม่ๆ ที่จะทำให้เราคิดอะไรที่แตกต่างจากตลาด เพราะเมื่อไหร่เรามีเงิน เราจะคิดน้อยทันที เดี๋ยวจ้างคนอื่นก็ได้ เดี๋ยวทำแบบนี้ก็ได้ เจ๊งแล้วก็ทำใหม่ก็ได้
อืม
แต่ถ้าเรามีเงินน้อยเหมือนกระสุนนัดสุดท้ายอ่ะ ก่อนที่เราจะยิงกระสุนไปเราต้องคิดเยอะ เราต้องซ้อมเยอะ เราต้องเล็งเป้าให้ดี
อืม
การทำธุรกิจก็ไม่ต่างกัน
อืม
ถ้าเรามีเงินน้อยทำเยอะ คิดเยอะ เล็งเป้าให้ดี ตั้งใจกับมันให้ได้ ผมเชื่อว่าไปได้แน่นอน
สำหรับธุรกิจร้านอาหารเนี่ยก็ยังเป็นธุรกิจที่หลายๆคนยังอยากจะทำอยู่แต่ก่อนที่คุณจะเริ่มเนี่ยอยากจะให้ศึกษาหาความรู้ก่อนมีหนังสือเล่มหนึ่งที่ผมจะแนะนำหนังสือ Restaurant 101 เล่มนี้จะมีข้อมูลมีความรู้101 ข้อที่คุณควรจะรู้ก่อนที่จะเริ่มธุรกิจร้านอาหารนะครับใครที่สนใจนะครับก็กด #1 นะครับเข้ามาที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็สามารถสั่งซื้อนี้ได้เลยก็จะมีรอบส่งใช่ไหมพี่
ใช่เราจะมีรอบส่งอยู่ตลอดอยู่แล้วครับ
อันนี้มีรอบส่ง มีรอบส่งนะครับสุดท้ายผมให้พี่ต่อฝากผลงานนิดนึงครับนอกจากจะมีร้าน penguin eat shabu แล้วพี่มีผลงานอะไรบ้างครับ
ตอนนี้ก็ทำเพจให้ความรู้ครับ ชื่อเพจต่อเพนกวินผู้ชายขายบริการเลยครับ YouTube Channel ก็ต่อเพนกวินเลยก็เข้าไปกดติดตามได้
อืม อืม
พยายามจะทำคอนเทนต์ดีๆออกมาให้คนดูได้เอาไปใช้ได้มากขึ้นเรื่อยๆ
เป็นคอนเทนต์ที่มีความรู้มีสาระเยอะแยะมากมายเลยนะครับโอเคขอบคุณพี่ต่อมากๆเลยครับ
ขอบคุณครับเชฟครับ สวัสดีครับ คนที่ไม่ฉลาดคือคนที่ทำสิ่งเดิมๆแล้วคาดหวังผลลัพธ์ใหม่